เริ่มถ่ายแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังไงคะวันนี้
ก็แห้งๆ <laughs> ก็แห้งๆแต่ก็มีความ บันเทิงแบบบันเทิงเลยวะ อยู่เรื่อยๆ <laughs> อะไรเงี้ย เริ่มวันด้วยหนังของน้องจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้าที่มีความยาว 69 นาที ก็ ก็น่าก็ ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไร ก็น่ารักดีมั้ง หนังของน้องที่ฝันถึงผู้ชายคนหนึ่งมา 7-8 ปี
เออ
แล้วก็ย้ายโรงเรียนมาแล้วก็เจอเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง
ดูช่วงแรกไม่ทัน
ช่วงแรกก็จะมีความแบบตัดมาปุ๊บก็แบบอ้าวอ๋อสรุปคือฝันเหรออะไรเงี้ยก็จะมีความแบบว่า ก็ น้องเพิ่งทำ <laughs> ก็จะมีความตัดยังไม่เคลียร์บ้างอะไรบ้าง
อ่า
นิดๆหน่อยๆแต่ก็จะเป็นเซนส์แบบว่า เอ๊ะนี่น้องตั้งใจทำหนังยาวหรือว่าน้องขี้เกียจตัดให้มันสั้นแล้วนะอะไรเงี้ย ดูจากตัวเรื่องดูจากอะไรต่างๆแต่ตอนที่ดูอ่ะพอเราเริ่มรู้เรื่องไปใช่ไหมเราก็จะรู้แล้วว่าเดี๋ยวก็จะไปจบตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยก็เลยนั่งคิดอย่างอื่นไปเรื่อยๆแล้วก็จะเป็นแบบว่าอ๋อน้องมาจากเทพศิรินทร์ร่มเกล้าปีหน้ามีใครทำหนัง เกี่ยวกับวันแฮชแท็กเทพล่มส่งมาให้พี่ดูหน่อยนะพี่อยากดูมาก แล้วพอคิดอันนี้เว้ย ก็คิดขึ้นมาว่า เออว่ะปีหน้าหนังมัธยมจะเป็นยังไงวะ
เออน่าสนใจนะ
หลังจากปีนี้ไปแล้วอะหนังเด็กหนังน้องๆมัธยมในหลายๆโรงเรียนอะที่มันมี movement มีประเด็นขึ้นมามันจะน้องจะทำเรื่องอะไรกัน
เออเป็นไปได้ว่า เป็นไปได้ว่ามันจะเปลี่ยน นิดนึงมันจะมีการชิปนิดนึงนะ
หรือไม่รู้ว่าแบบเปลี่ยนแล้วมันไปอยู่ที่ไหนไหมอะไรเงี้ยเช่นแบบ น้องกลุ่มที่เปลี่ยนอาจจะไม่ใช่กลุ่มที่รู้จักเทศกาลนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยหนัง
เออหรืออาจจะไม่ได้เป็นกลุ่มที่ทำหนังหรือเปล่า
อาจจะไปอยู่ใน YouTube หรือไปอยู่ที่อื่นหรือลงสตอรี่ IG ลงอะไรไปแล้วไม่ได้มาที่นี่ไหมเพราะเราก็ไม่รู้ว่าสำหรับแต่ละที่อ่ะไอความเป็นชมรมความเป็นกลุ่มที่แบบทำหนังประกวดทำหนังอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันจะสามารถ มาทำเรื่องพวกนี้กันได้ขนาดไหน
อืม ขึ้นอยู่กับว่าเทรนด์แบบ ความโซเชียลประเด็นสังคมขนาดนั้นมันแบบ มันแรงขนาดไหนด้วยมั้ง ที่จะทำเป็นหนังอะนะ
แต่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่แบบ เรียกว่าอะไรดีโดมิเนตบทสนทนา ในวงเหมือนกันนะถ้าเกิดมันอยู่ในโรงเรียนที่มันเกิ
อืมอืมอืม
ด การเรียกร้องเกิดการประท้วงกันแบบเนี้ย
คือถ้าสมมติแต่ก่อนที่มันมีฉลาดเกมโกงออกมามันก็จะแบบหนังที่ พูดถึงเรื่อง
ข้อสอบ คอร์รัปชันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
การศึกษาใดๆเอออันเนี้ยมันจะเริ่มโผล่มาแต่พอที่ไม่แน่ใจว่าไม่มีหนังแบบเนี้ยโผล่มามันจะมีคนที่ทำ หนังที่มีประเด็นพวกเนี้ยเยอะหรือเปล่าแต่ก็อาจจะ เป็นไปได้เขาก็อาจจะทำขึ้นมาเองเลยก็ได้
อืม ซึ่งถ้ามีก็จะดีอยากเห็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะแบบ
อืม
เหมือนเจอสักเรื่องสองเรื่องที่มีเซนส์แบบการประท้วงช่วงนี้ก็จะแบบโหเหมือนขุดเจอเพชรอะ <laughs> แบบว่าเพราะส่วนใหญ่มันก็จะไม่ค่อยมาไงหรือบางทีก็จะไปเจอในแบบว่า
อืมอืม
มีความแบบแอบสอดไส้ไปในหนังส่งโครงการคุณธรรมคนดีอะไรบางอย่างขึ้นมาอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วก็ จริงๆจริงๆตอนแรกเรื่องที่เห็นชื่อวันนี้แล้วรู้สึกว่าแบบอุ๊ยดีแน่เลยคือ Stand Up Tragedy เรื่องตลกชนชั้นกลางของกรภัทร
อ่า
ภวคานนท์ เพราะว่าเขาก็ทำสารคดีเรื่องหนึ่งอยู่ใช่ไหมแต่ว่าน่าจะยังไม่เสร็จ
ใช่ ใช่
พอเห็นเรื่องนี้ก็เลยแบบเอ๊ะจะเป็นยังไงนะก็อ๋อเป็นหนังโควิดโอเค ก็ถ่ายสวยดีแต่ว่ารู้สึกว่าพอมันอยู่แน่นอนมันอยู่ในปีที่คนทำหนังโควิดกันเต็มไปหมดแล้วก็มีเรื่องอื่นดีกว่านี้ก็เสียดายหน่อยๆ
อืม
แต่ว่าเรื่องที่เฮี้ยนที่สุดของวันนี้ก็คือลามลิลา ของสมฤดีบุญนาแพงซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นน้องหรือเป็นใครเหมือนกัน
เออ
หนังแบบมาราธอนมากหนังแบบถ่ายดิบอัดเสียงไม่รู้เรื่อง
เรื่อง
ตัดงงยิ่งกว่าเทเน็ตและอะไรทั้งมวลทั้งสิ้น ตอนนั่งดูแล้วในโรงเหลือกันอยู่2คนเว้ยแล้วก็หันมานั่งถามกันตลอดเวลาว่าแบบ เดี๋ยวนะสรุปนี่คือมึง flashback อยู่ใช่ไหม หรือมันเป็นปัจจุบัน แล้วอีนี่ชื่ออะไรแล้วอีนู่นเป็นใครอะไรเงี้ยแต่ที่พูดนี่ไม่ได้ด่านะแบบตลกมาก
เออ
<laughs> ตลกมากแล้วพอดูมาถึงตอนจบก็ถึงแบบอ๋อถึงเข้าใจแล้วทำไมกลางเรื่องถึงมีความแปลรักฉันด้วยใจเธอโผล่มาอ๋อที่แท้เป็นหนังที่ tribute ให้มาริลาของพี่นุชชี่นั่นเอง ที่เป็นหนังที่อยากให้พี่นุชชี่ดูมากว่ามีคน tribute หนังพี่แบบนี้ด้วย
อันนี้สิ่งที่ดี อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเค
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็จะมีความแบบว่า อีช่วงตรงกลางอ่ะที่มันเป็นแปลรักฉันอ่ะก็ดูมีความแบบ ก็ดูอินนะดูคนทำก็ดูอินนะกับการคิดซีนคิดอะไรอ่ะ
อ๋อ อ๋อมีหน้าถึงเป็นพวงมาลัยแบบ
ใช่ไหม
เออมันเป็นมะลิ
ใช่นั่นคือมาลีลาไง
อ่า <laughs> ก็ว่าอีเหี้ยทำไมมึงถึงถวายมะลิใส่กันไว้
ทำไมจีบกันด้วยพวงมาลัยดอกมะลิเห็นไหมมาลีลา
อ๋อ
อาจจะ
ที่บิวดี
tribute โฮมสเตย์ด้วยนะเพราะถ่ายสะพานเดียวกัน
<laughs> ก็โอเคก็ได้
แล้วก็จริงๆเสียดายเรื่องละอองอากาศของมสว
เออเออเออ
ที่เป็นสารคดีคนไร้บ้าน เรารู้สึกว่าเขาน่าจะ ไปปรึกษามาหลายสายแหละว่าแบบทำด็อกเรื่องนี้ควรจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยแล้วน่าจะเก็บ
อืม
เหมือนเก็บคำแนะนำมาจากทุกสายเลยอ่ะ
อืมอืม
แล้วก็พยายามจะใช้ทุกวิธีเลยอ่ะมีทั้งไปสัมภาษณ์มีทั้งเอากล้องไปให้เขาถ่ายเหมือนเบสวัฒนภูมิอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
<laughs>
แล้วเหมือนกับว่าทุกอย่างรวมๆกันมันก็ โอเคแหละแต่มันก็เสียดายที่ว่ามันแค่โอเคอะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบ
อืม
มีพลังมากกว่านี้มั้งเหมือนระหว่างที่ดูในเรื่องมี subject 3คน เราว่าก็เลือก subject ได้น่าสนใจพอสมควร จนเรารู้สึกว่า ถ้าเกิดสมมุติว่า ถ่ายไปแล้วเจอเรื่องหรือเจอมุมที่น่าสนใจจาก subject อ่ะ เหมือนคนทำอาจ จะด้วยกระบวนการในการทำ thesis อะไรงี้ด้วยมั้งแบบ present ไปแล้วว่าจะต้องทำอย่างนี้ก็เลยมีความติดเงื่อนไขอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนติดฟอร์มที่เลือกไว้แล้วไม่เลยไม่ได้แบบ
อืม อ่า
push ไปต่อมาก
อืม
เพราะอย่างตอนเราดูเราจะรู้สึกสนใจพี่คนที่แบบเป็นเด็กเสิร์ฟข้าวสารน่ะ
เออใช่ใช่ใช่
เรารู้สึกว่า โหเขาดูมี story มีอะไรแบบเยอะมากเลยแต่ว่าพอมันเหมือนถูกล็อกด้วยฟอร์มว่าเอ้ยเราเลือกมา3คนนะแล้วก็ต้องพยายามให้เท่าๆกันละมั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีโจทย์ที่ให้เขาไปทำ
อืม
แล้วมันก็พยายามจะเฉลี่ยทุกอย่างอยู่ในหนังมันเลยแบบ มันเหมือนมันขัดกันเองเป็นระยะระยะมันเลยแบบก็ดีแต่ว่าไม่ได้ดีที่สุดเสียดาย
อืม
เพราะว่ามันก็กระเถิบ มานิดนึงจากหนังสารคดีที่เป็น thesis ส่วนใหญ่ แล้ว
อืม
แต่ว่ามันน่าจะไปได้อีก
อ่า
หมดแล้วมั้งวันนี้ที่เหลือก็จะมีความแบบ น้องแนงน้องแนง
อืม
คนถ่ายมีอะไรพูดไหม
โอเคค่ะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวขอบคุณกัน
โอเค
โอเค
เปลี่ยนคนถ่าย สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ ในที่สุดก็ได้มา นี่ มาเสร็จปุ๊บก็
ใน
กูเจอหนังร่มเกล้า1 ชั่วโมงสุดยอดมากนี่แหละสิ่งมาราธอนที่กูเรียกหา
สมใจแล้วล่ะมึง
โอ้ ไม่แต่ว่า format มันเหมือนแบบละครมันเหมือนซีรีส์ช่องวันไปมันแบบซีรีส์วัยรุ่นแบบ
ใช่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 
แฟนตาซีอ่ะแบบว่าฝันฟุ้งอ่ะ
วิธีแสดง
เร็ว เออ
การเขียน
ใช่
ตัวประกอบอะไรเงี้ย
เออทุกอย่างแม่งแบบแม่งเป๊ะเป๊ะเป๊ะมาก
เออเออเออ
หมายถึงว่าคิดวิธีการคิดนะมันเป๊ะเป๊ะเป๊ะมากแต่แค่แบบ
เออ
การถ่ายทอดออกมามันแบบมัน สำหรับเด็กมันก็น่าจะยากหมายถึงว่าการคิด execution การแบบอะไรใดๆการวางของมันอะน่าจะยากเพราะมันไม่มีมันเราคิดถึง
เออ
detail แบบนั้นไม่ได้ เออก็เลยแบบเป็นอะไรที่เข้าใจได้มันก็ดูน่ารักแหละสำหรับถ้าเราคิดในแบบการเป็นเด็กในยุคนั้นที่การเป็นเด็กในวัยนั้นแล้วถ่ายแล้วทำอะไรแบบเนี้ยออกมา
อืม ก็ดูตั้งใจด้วยนะแต่ง เพลง
ใช่ใช่มันก็ดูมีความ innocent โอ้แต่งเพลงเหมือน The Toy มากแบบ Very The Toy
ก็นี่ไงนี่ก็ tribute The Toy ตัวละครก็ชื่อน้องทอย
เล่นกีตาร์ด้วยเล่นกีตาร์ด้วยสอนสามคอร์ดแล้วกลับบ้าน
เออ เออ
ดี ก็เลยเออแล้วก็น่ารักดีน่ารักดี <coughs> จริงๆไอ เรื่องอะไรที่น่าสนใจ ก็คงเป็นจริงไอ ละอองอากาศแหละแค่เสียดายมากๆใช่ใช่อย่างที่พี่ตี้บอกมันน่าเสียดาย
อืม
เพราะพอดูเสร็จปุ๊บเราก็เห็นเล็บหมดเลยแบบ
เล็บอยู่ในชื่อที่ขอบคุณ
ใช่ใช่ไอดอปเอย ณัฐพลประกอบเอยอะไรเงี้ยที่แต่แค่
เออ
เสียดายหลายๆอย่างของมันเพราะว่าตัว ตั้งต้นของมันอะดีแบบ โหแม่งน่าแม่ง solid มากๆแม่งน่าดูมากๆ subject สามคนที่แบบ
เออ
ที่เป็นคน ไร้บ้านที่เขาพยายามจะเขาตั้งไอเดียแรกคือพยายามจะถอดความแบบความคำว่าคนไร้บ้านออกการเป็นแบบว่าเป็นคนธรรมดาเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่แค่
เออ
วิธีการของเขาให้กล้องไปถ่ายมาคือแบบ มันลดอะมันลดค่ามันลดหนังไปเยอะเลยอะเพราะการแบบ
เหมือน เหมือนเราเห็นแต่ตอนสัมภาษณ์เนาะไม่ได้เห็นว่าตอนที่เขา
ใช่
อยู่ อื่นๆอะไรเงี้ยอยู่ยังไง
จริงๆจริงๆคิดว่า ถ้าเขา into กับตัว subject มากกว่าเนี้ยการที่แบบสมมติว่าเดินไปตามถ่าย ตอนที่กำลังถ่ายรูปอยู่อะมันอาจจะได้อะไรมากกว่านี้
อืม
คือเหมือนแบบว่าเหมือนว่าเขาตามเฉพาะวันที่
อ่า
ต้องตามวันแล้ววันที่ตามก็คือแค่สัมภาษณ์
อืม
แล้วก็วันหนึ่งก็คือแยกไปถ่าย
อืม
ซึ่งมันจะเป็นคนละอันกันอ่ะ
อืมอืมอืม
มันจะได้คนละ topic กันอ่ะถ้าสมมติมันได้ทั้งหมดอะ มารวมกันอ่ะแล้วมันได้แล้วมัน
อืม
depth มากกว่าเนี้ยลึกมากกว่าเนี้ยมัน จะดีขึ้น เยอะด้วยแล้วมันก็จะโดดขึ้นมาเพราะว่า subject ค่อนข้างชอบ
มี story ที่แตกต่างจริงๆแบบเลือกแบบเออเจอคนที่จะช่วย
ใช่ใช่ ที่ดีนะ
push หนังได้มากๆด้วย
อืม แล้วก็หนังก็ไม่พยายามทำตัวเป็นแบบโอ้ยนี่ไงคนไร้บ้านเออแบบว่าเราต้องมาช่วยอันนั้นอันนี้เขานะหรือไป
เออ เออ
explore แบบว่าไป exploit เขาแบบ อย่างนั้นอะแล้วก็ทิ้งอะ
อืมอืม
มันเออพวกหนังแบบเนี้ยเราน่ากลัวมากที่แบบว่าไป exploit แล้วก็ทิ้งเขาอย่างนั้นอะก็แบบนี่ไงชีวิตไปชี้อะเดินไปชี้แล้วก็จบ
อืม อืม
เออแต่ว่าอันเนี้ยมันดูมีความแบบ ไปขุดคุยไปแบบไปทำอะไรหลายอย่างแต่ว่า อาจจะต้องระวังเรื่องการตั้งคำถามการ คำถามของ ที่แบบ เหมือนมันมี mindset อะไรบางอย่างที่ต้องการ ทำให้ Lead ประเด็นไปสู่แบบว่าการทำเป็นสารคดีที่สวยงาม
เออเออเอออันนั้นก็อันนั้นเรื่องหนึ่งเออใช่
เออเออ เออ มันมีสิ่งนั้นอยู่ต้องแบบอาจจะต้องระวังเรื่องแบบนี้หน่อย
เออเออเออ
เออ
เพราะอย่างตอนที่มันขึ้นเท็กซ์ว่า หลังจากที่เราคุยกับเขาแล้วเราจะไม่เรียกเขาว่าคนไร้บ้านแล้วก็แบบเอ๊ะมันแปลว่าอะไรวะอะไรเงี้ย
<laughs> แต่อันนั้นอะโอเคนะมันยังดูเป็นความโอเคอยู่แต่แค่แบบการไปชี้อย่างนั้นเลยหรือว่าการที่บอกว่าถ้าเกิดวันนี้เป็นวันสุดท้ายคุณจะทำอะไรเงี้ยมันแบบมัน lead ไปสู่ มัน lead เป็น point แบบ
เออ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 
ไม่อย่างนั้นสิมันต้องไม่อย่างนั้นอะเออ
แบบชีวิต ที่อยู่ไปเจอมันดูมีพอยต์อื่นมากกว่าอันนั้นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เราแค่แบบไม่ต้องไป lead เลยอะเราแค่แบบ
เออ
ไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้แล้วมันก็จะแบบแล้วมันก็จะสวยของมันเลย เพราะว่าการตามถ่าย ชีวิตประจำวันของเขาเราว่ามันก็น่าจะเจอจุดอะไรหลายๆอย่างที่แบบโดยที่เราไม่ต้อง lead ก็ได้
อืม
เราแค่หยิบมาใส่ ก็น่าจะโอเค
อืม
อย่างแบบช็อตที่ คนเสิร์ฟคนที่อยู่ในบาร์ที่แถวข้าวสารเนี่ยแค่แบบตามถ่ายของเขาอะแล้วมันมีช็อตหนึ่งที่เขาไปพูด
เออเออ
ใช่ไหมเขาไปพูดในเวที
เออพูดที่สวนครัวองุ่น
อืมได้ไหมมันเหมือนสวนครูองุ่นมาก
ใช่ใช่
แล้วคือแบบแม่งเด่นขึ้นมาเลยอ่ะช็อตนั้นแม่งเด่นขึ้นมาเลยเพราะว่า
เออเออเออ
เชี่ยการที่แบบเป็นคนธรรมดาแล้วแบบเป็นเด็กเป็นกึ่งเด็กเสิร์ฟอ่ะในข้าวสารแล้วอยู่ดีเป็น subject ที่คือไปพูดเรื่องประเด็นเลยมันดูมีประเด็นอะไรสักอย่างที่ต้องเขาอยากนำเสนอแล้วเขาพูดได้มันแบบเชี่ย subject นี้น่าสนใจมาก
เออแล้วแบบ
เออ
เรื่องชีวิตเขาอะไรเงี้ยแล้วรูปที่เขาถ่ายมามันคือแบบรูปที่เขากลับบ้านต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
เออมันมีรูปหนึ่งที่เขากลับบ้านแล้วก็เป็นคนที่แบบ perception ในการถ่ายรูปเปลี่ยนไปเพราะว่าเขาเซลฟี่ตัวเอง
ใช่
เพราะว่า subject สามคนจะเป็นแบบ คนนี้จะเป็นวัยกลางคนคนหนึ่งประมาณอายุ40แล้วที่เหลือก็จะเป็นมา50
เออ
60ซึ่ง 50 60 เขาจะเดินถ่ายไปเรื่อยๆของเขาก็จะได้เป็นแบบ
ใช่ใช่ เออเออ
มุม landscape ปกติที่เขาอยู่
อืม
คนอย่างคุณลุงคนหนึ่งก็จะอยู่แถวมหาลัยอยู่แถวมศวก็จะแบบถ่ายแถวๆนั้นแหละเขาก็
อืม
จะ into กับ subject ในการเรียนของเขาซึ่งเขาก็น่าจะมีประเด็นอะไรของเขาอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยอย่างคุณป้าคนหนึ่งที่แบบตอนจบเขาอยู่ไปสถานสงเคราะห์อะไรเขาก็แบบ
เออ อืม
ตามถ่ายแถวๆนั้นแหละ <coughs> เออแล้วก็เป็น
อืม
subject ที่เขาแบบเขาอยู่ตรงนั้นนะเขาก็ถ่ายแต่แค่นั้นอะไรเงี้ย
เออ
แต่คนเนี้ยเขาถ่ายเซลฟี่ตัวเองซึ่งมันแบบมันเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
เออเออเออ
มันได้แบบมันได้ depth อีกแบบหนึ่ง
เพราะเรารู้สึกว่าแบบเวลาตอนที่ให้โจทย์ไปอ่ะ ไม่น่ามีใครคิดว่าจะมีใครถ่ายเซลฟี่ตัวเองแบบนี้มาหรอก
อืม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 
ยิ่งถ้าได้ ref มาจาก iDoc อะไรเงี้ยซึ่งหนัง iDoc ก็แทบจะไม่มีเซลฟี่แบบนี้
ใช่ใช่
ที่เอามาใช้
เหมือนแบบ เขาไม่ได้ subject ไม่ได้ตีโจทย์แบบ ถ่ายอะไรก็ได้คือถ่ายอะไรก็ได้จริงๆก็คือถ่ายข้างนอก
อืม เออ
แต่ไม่ได้ถ่ายข้างใน
เออ
การที่แบบเขาเซลฟี่ตัวเองถ่ายหน้าตัวเองแล้วแบบอยู่กับสิ่งแวดล้อมแม่งแบบแม่งพลิกไปเลยอะ
เออ
เลยแบบเชี่ยดีว่ะนั้น การตั้งคำถามการตั้งโจทย์แบบเดียวกันกับของ iDoc แต่แบบ subject แม่งทำอีกแบบนึงอะมันเลยแบบแม่งได้หนังอีกแบบนึง
เออ
ตอนนั้นก็
ถูก
เลยเชื่อว่า topic ที่แบบ topic ที่เหมือนกันอะแต่ว่าถ้า subject ทำอีกแบบคนละ method กันอะหนังแม่งได้อีก feel นึง
ซึ่งมันไปเอฟเฟกต์กับการจัดการของน้องที่ทำด้วยเปล่าวะเหมือนพอมาตัดแล้วอาจจะแบบอ้าวเอ๊ะทำยังไงดีนะอะไรอย่างงี้เปล่า
มันอาจจะแบบก็อาจจะมีอย่างที่พี่ตี้บอกได้แบบหัวข้อ ที่เขาต้องวางไว้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ด้วยหรือเปล่าที่เป็นแบบ
เออ
กรอบอย่างหนึ่ง
เพราะอีกอันหนึ่งที่เราติดคือพวก
ที่
insert ที่เพิ่ม
อ่าฮะ
พวกประเภทแบบช็อตแบบนักเรียนวิ่งกันแล้ว slow หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อ๋อ เวลาพูดถึงหัวข้อนี้ก็จะมี montage นี้ขึ้นมา
เออซึ่งก็แบบอ้าวเอ๊ะก็มีโจทย์ที่เป็นให้เขาไปถ่ายรูปแล้วด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
หรือเหมือนกับว่าอย่างที่ว่า เออเรายังไม่ได้เห็นชีวิตที่แบบเป็นไร้บ้านของเขาอะ ก็เลยว่า
อืม
อ้าวแล้วทำไมถึงมี insert เหล่านี้ ขึ้นมาแทนที่เราจะได้เห็น part ที่มันน่าจะ powerful กว่านี้
นึกออก ก็เลยรู้สึกว่าเนี้ยมัน develop ไปได้อีกไกลอ่ะ
อืมอืมอืม
แค่แบบ มันอาจจะยัง
จำกัดเวลาด้วยแหละมั้งพอเป็น
ตก
thesis
ด้วยมันตกผลึกยังไม่พอ
อืม
แต่ก็แค่แบบจริงๆนะเขาน่าจะไปได้ มี potential
อืม
ไปอีกไกลอะไรเงี้ย แล้วก็ <coughs> จริงสนใจเรื่อง โลคาศรัทธา
โลคาศรัทธา
ที่ไปถ่ายพระในช่วงโควิด
อ๋อเออ
สัมภาษณ์พระในช่วงโควิดซึ่งมันแบบน่าเป็นคนทำบุคคลธรรมดาที่แบบไปสัมภาษณ์
เออ เออเออ
แล้วเขาก็จะตัดแบบ
ตัดแบบบ้านๆอ่ะ
ใช่ใช่แต่แค่ อาจจะได้ดูปีนี้ได้ดูหนังสั้นน้อยหรือปีนี้ได้ดูหนังน้อยไม่ได้ดูสารคดีอะไรน้อย
เออ
วิดีโอใดๆไงก็การเจออะไรที่แบบว่า เวอื่นอ่ะการสัมภาษณ์โควิดก็จะเป็นแบบพ่อค้าแม่ค้าสัมภาษณ์คนที่ทำงาน
เออเออเออ
คน ผู้ประกอบการบาบาอะไรเงี้ยก็จะแบบคนได้รับผลกระทบโควิดยังไงบ้างครับ
ที่เราเห็นล้วนเห็นในเว็บข่าวต่าง
ใช่ใช่หรือไม่ก็เป็นแบบ activist ฝั่งที่แบบได้รับอะไรแบบนี้
ๆเออเออ
แต่ว่าพอไปแบบเป็นเวศาสนาพุทธบริษัทที่แบบว่าคุณได้รับผลกระทบช่วงโควิดไงบ้างครับมันแบบเอ้ยเหี้ยมันจริงๆก็ได้รับผลกระทบนี่หว่าตอนแรกก็คิดว่า ไม่แน่ใจว่าจะได้รับผลกระทบแบบไหน
อืม
แต่พอบอกว่าอะไรนะสิ่งก่อสร้างถูกเลื่อนงานเทศกาลงานบุญงานวัดต่างๆก็ถูกเลื่อน
อืม
ทั้งที่แบบงานบุญงานวัดจะเป็นแบบงานเขาเรียกว่าอะไรได้เงินได้ทอง <laughs> บอกเงินบอกทองหลักๆของทางวัดอ่ะ
เออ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  แต่พอมันรวมคนไม่ได้อะไรอย่างนี้เนาะ
มันก็ถูกเลื่อนทำให้แบบว่าก็ลำบากขึ้น แล้วก็ จริงๆมันน่าสนใจแต่แค่แบบว่าเขาอาจจะ ได้เวลาได้แค่วัดเดียวแล้วก็
แล้วก็ในแง่แบบฝีมือในการเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
ใช่ใช่ใช่แต่แค่แบบว่าการ อยู่ดีการมีเรื่องนี้มาเล่าก็แบบน่าสนใจดี
อืม
น่าสนใจ แล้วก็ <laughs> อะไรอีกดี ลอตเตอรี่ที่รัก <laughs> คือแบบ สิ่งที่ประหลาดที่สุดในหนังอะคือช่วงท้ายของมัน คือ
เมื่อมันกลายเป็นเพลงดาจิม
อยู่ดี ก็มี MV โผล่มา
ซึ่งกูรู้สึกว่าเหมือนอันนั้นน่ะคือ inner ที่แท้จริงของคนทำเลย
<laughs> คือหนังแม่งแบบทำไม่ basic มากคือแบบว่า situation sitcom แบบ ง่ายๆซิทเดียวคือซื้อหวยแล้วก็แบบเหมือนจะถูกแต่ไม่ถูก
อืม
ซื้อหวยซึ่งเราก็แบบว่า อีตัวเอกก็แบบเฮ้ยเลขนี้มันคุ้นๆกูได้นี่หว่ากูได้รางวัลที่หนึ่งซึ่งแบบ คนดูมองเห็นฟรุตเดียวว่าแบบไม่ได้คนละเลขอีสัตว์
ไม่มีทางค่ะ
<laughs> คนละเลขอีสัตว์กูเห็นเลยมึงซูมซะชัดขนาดนั้น ซึ่งก็มันก็แบบธรรมดาแต่พอมันมีช็อต EMV โผล่ขึ้นมาแบบ มันยังไงวะ
น้องน้องนางเอกดูมี character ขึ้นมาทันที
ใช่ใช่ใช่ทุกคนดูมี character เลยจากที่แบบแบนสัสๆแล้วแบบอยู่ดีก็มี
<laughs>
MV โผล่ขึ้นมาก็แบบมีเซตดีเจมึงสิ่งที่ประหลาดที่สุดเนี่ยคือมึงมีเซตดีเจในช็อตอ่ะ คือปกติมันก็จะร้องอ่ะคิดว่าจะแบบคิดช็อตกันง่ายๆง่ายๆคือแบบ
เออเออเออ
มึงร้องอ่ะถือไมค์จบอันนี้อยู่มีเซตดีเจมึงเซตอ่ะมึงจริงจังอ่ะ มึง <laughs> แม่งแบบ แม่งดูตลกขึ้นมา จากหนังตลกที่ มุกตลกมันแบบเราเดากันได้แต่มีสิ่งเนี้ยตลกเลย
อืม
<laughs> มันไม่ work แล้วพอเห็นชื่อเห็นเครดิตว่ามีอาจารย์ก็แบบชื่อหนังมหาลัยเหรอวะมันเพราะว่า อันนี้เลเวลแม่งเหมือนแบบ บุคคลธรรมดาคิดอะ
เออเออ
มันจะมีเซตแบบ เพราะว่าถ้าเป็นนักเรียนฟิล์มมันน่าจะได้ วิธีการอีกแบบนึง
เออเออ
แต่อันนี้มันคือแบบวิธีการแบบ basic
อืม
<coughs> พูด basic ก็เหมือนด่าเขาไปเนี่ยแล้วก็มาลามานิลาใช่สุดยอด quote ประจำวันของเรา <laughs> <coughs> อะไรนะฟ้าก็รักพี่เมฆนะแต่ฟ้าก็รักพี่ลาเหมือนกัน
ลา เออ
เมฆก็รักลาแล้วแบบเถียงกันไปกันมาด้วยการแบบสวิตช์ข้ามช็อต <laughs> ไปเรื่อยๆแล้วเขาไม่รู้เรื่องที่อะไรเลย
ขออะไรก็ได้ใช่ไหมอ่ะ
เออ
ขอผัวพี่เหรอฮะ
ไม่
เหรอ
ตอนแรกที่ขอข้อมือตอนแรกขอข้อมือก่อน เก่าแล้วเดี๋ยวซื้อให้ใหม่ไม่จะเอาอันนั้นบอกไม่เดี๋ยวซื้อใหม่แล้วก็เถียงไปอย่างเงี้ย conversation เดิมไป 3-4 รอบ
นั่นคือ conflict แบบละครไทยไงถ้ามีกำไลนี้แสดงว่ามึงเป็นคนนี้
โอ้ ไอสัตว์เลย
เออ ก็กูจะเป็นมึงอ่ะกูก็เลยจะเอาอันเนี้ย
ไม่เท่าไหร่ dynamic มันเหมือนเดิม3 รอบ <laughs> มันไม่มีการไต่ขึ้นไง <laughs> ก็เลยเอี้ยแล้วเฟรมมันแลบบ่อยเหมือนกันนะไม่ถ้าไม่วันเนี้ยไฟล์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนว่ามันมีปัญหาเรื่องไฟล์กระตุกอะไรเงี้ย
เออ
แต่นอกเหนือจากไฟล์กระตุกมีไฟล์มันมีเฟรมแลบ ช็อตแรกอ่ะมันมีเฟรมแลบออกมาเฟรมหนึ่งก็เลยแบบมึงตัด แบบจ้ำแบบไหนวะมันแบบ <laughs> หรือมันข้ามไปเลยหรือมันแบบหรือจริงๆมันคือเฟรมแลบแลบแบบตัดพลาดในโปรแกรม
ไม่รู้เหมือนกัน
หรืออะไรก็ไม่รู้แบบแต่มันสุดยอดมาก
ในเชิงเทคนิค
<laughs> แบบ อยากเรียกทุกคนมาดูรวมกัน <laughs> น่าจะดีมาก
อาจจะมีใน YouTube ก็ได้นะแต่ว่า search ลามะลิลาแม่งคงแบบขึ้นอย่างอื่นมาเต็มเลย
ยากอ่ะ เออยาก <laughs> ยาก แต่นี่ก็ประมาณนี้แหละ
โอเค
โอเค ขอบคุณค่ะ